สวัสดีครับท่านผู้ฟัง บุญจากการให้ทานนั้นมีอานิสงส์มาก ทั้งในชาติภพปัจจุบันและชาติภพต่อๆไป โดยเฉพาะในชาติภพนี้จะทำให้ท่านมีความฉลาดทางจิตเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ เพราะการให้ทานจะทำให้เรามีปัญญาขั้นพื้นฐานเกิดขึ้นมา นั่นเพราะว่าปกติคนเรา จะหลงเชื่อในกิเลส นึกว่าหวงเอาไว้ เอาเข้าตัวนับว่าได้เปรียบ ความจริงก็คือ ยิ่งเอาเข้าตัวเท่าไหร่ ยิ่งอึดอัดแน่นอกขึ้นเท่านั้น เมื่อท่านฝึกให้ท่านจะพบประสบการณ์ว่าท่านทำทานแล้วท่านจะพบกับความฉลาดขึ้น ซึ่งแบ่งได้ตามชนิดได้ดังนี้นะครับ ประการที่ 1 ทรัพย์ทาน เมื่อรู้จักแบ่งปันทรัพย์ส่วนเกิน กระทั่งให้ได้ไม่เสียดาย ให้ได้ทุกครั้งที่มีโอกาส ก็จะพบความฉลาดทางจิตเกิดขึ้น เห็นว่าอะไรที่พลุงพลัง อะไรที่ไม่จำเป็นต้องแบก จะทิ้งเสียก็ได้ หากปราศจากความฉลาดทางจิตแบบนี้แล้ว คนเราก็จะพร้อมที่จะหวงไปทุกอย่างครับ อยากได้ไปทุกสิ่ง จนไม่มีที่ว่างให้สติปัญญาเกิดขึ้นเลย ความโง่จะทำให้เราฉลาดไม่เป็น เช่น ถ้าของหายหรือเสียของไป ใจจะทิ้งไม่ลง ทั้งที่รู้แก่ใจว่าอย่างไรก็ไม่ได้คืนครับ ประการที่ 2 อภัยทาน เมื่อรู้จักอภัยในความผิดพลาดของคนอื่น กระทั่งเป็นคนที่โกรธได้แต่หายเร็ว ก็จะเกิดความฉลาดทางจิตเกิดขึ้น เห็นความเย็นดีกว่าความร้อน เห็นการนอนหลับสนิทหรือฝันดี ประเสริฐไปกว่าการนอนดิ้นไปกับการฝันร้าย ซึ่งหากปราศจากความฉลาดทางจิตแบบนี้ ก็จะผูกใจเจ็บหรือผูกเวรแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ ประการที่ 3 คือการให้ธรรมทาน เมื่อรู้จักช่วยส่งเสริมให้ใครต่อใครได้คิด ได้เอาตัวออกจากความโง่ประการต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในแง่ของความตระหนี่และในแง่ของความพยาบาท เมื่อให้ธรรมทานจนกระทั่งเกิดความฉลาดทางความคิดและทางจิตไปพร้อมๆกัน เพราะการพูดโน้มน้าวให้คนอื่นได้ดีนั้นต้องฝึกกลั่นคำพูดออกมาจากใจที่เป็นกุศล จนเกิดศิลปะในการเลือกคำผูกคำด้วยศิลปะแห่งการตัดตรงเข้าสู่ตัวปัญหาทางใจ ตรงไหนเป็นปมทุกข์ ตรงไหนเป็นวิธีแก้ปมทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าให้อะไรก็ได้อย่างนั้น ให้สุขก็ย่อมได้สุข ให้ความฉลาดย่อมได้ความฉลาด ให้ธรรมะย่อมเพิ่มพูนธรรมะ ชาวพุทธส่วนใหญ่บางทีเข้าใจว่าการให้ธรรมทานคือการแจกหนังสือหรือสื่อธรรมะทั้งหลาย ความจริงแล้วถ้าหากแจกมั่วผลดีผลร้ายอาจจะกลับมามั่วเช่นกันนะครับ ทางที่ปลอดภัยก็คือเราควรอ่านหรือฟังเองจนรู้ชัดว่าเป็นธรรมะที่ดี เป็นธรรมะที่ถูกต้องไม่หลงทาง เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะก่อความเชื่อในผลของกรรมว่ามีจริง ธรรมะที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ให้เพียรเพื่อพ้นทุกข์ แล้วจึงค่อยแจกจ่ายธรรมะนั้น ใจถึงจะอิ่มเอิบเบิกบานและกว้างขวางจริงๆครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการสร้างทานบารมี ขอให้ท่านผู้ฟังได้สร้างทานบารมีให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปนะครับ พร้อมกับการรักษาศีลและเจริญภาวนา เพื่อให้กุศลบารมีเพิ่มพูน ให้มาพร้อมซึ่งความสุขและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ